สวัสดีค่ะปักเสื้อผ้ามือสองค่ะแอลค่ะ
สวัสดีค่ะ น้ำค่ะ
ค่ะวันนี้ค่ะลูกค้าจ๋าเดี๋ยวเรามาดูรีวิวนะคะ เป็นหมวดกางเกงใน big size นะคะลูกค้าจ๋าเป็นงาน USA ล็อต SP นะคะ เป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคา 7,000 บาทค่ะ น้ำหนัก 45 กิโลจำนวนชิ้นประมาณการค่ะลูกค้าจ๋า 800 ถึง 1,000 ชิ้น ตกต้นทุนต่อชิ้นประมาณการคร่าวๆ7 บาท 8 บาทนะคะ เป็นกกนนะลูกค้าจ๋าเป็นท่อนในเน้นเป็นท่อนในนะคะลูกค้าจ๋าลูกค้าเรียกร้องมาเยอะมาก รอบที่แล้วน้ำจ๋าเราเปิดรีวิวกระสอบแรก
ค่ะ ไม่พอขาย
ไม่พอขายเรียกร้องมาอีก บอกว่าขออีกได้ไหม
ค่ะ
ขออีกได้ไหมขอเปิดอีกได้ไหมเปิดอีกได้ไหมอยากดูอีกรอบนะคะลูกค้าจ๋าวันนี้เราแบบว่าตามใจลูกค้าแล้ว
ค่ะ
ลูกค้าเรียกร้องมานะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าเป็นไซส์นี่คือนะมันน่าจะไซส์ L ขึ้นเลยนะคะลูกค้าจ๋าไซส์
ใช่ค่ะ
L ไซส์น้ำนะคะลูกค้าจ๋ามีปะปนมาในนี้แต่ว่าเน้นเป็นไซส์แบบ ไซส์ใหญ่
ใช่ค่ะ
เป็นไซส์ใหญ่นะคะ
ใช่ค่ะไซส์ M ไซส์ L อาจจะมี XL บ้างใหญ่ๆเลยค่ะน้ำจ๋าแล้วก็เป็นรวมผ้านะคะลูกค้าจ๋าเป็นรวมผ้าตากล้องคะซูมที่เนื้อผ้าให้ก่อนหน่อยนิดนึง
ค่ะ ค่ะ
ถึงจะเป็นมือสองก็จริงนะ เงามากค่ะน้ำค่ะดูความสะอาด
ค่ะ
ดูความสะอาดดูความใหม่ของเขาลูกค้าจ๋าเดี๋ยวเราจะโชว์ตรงที่เป้าให้ดูนิดนึงนะถ้าลูกค้าท่านไหนแบบว่าไม่สุภาพยังไงขออภัยลูกค้าด้วยนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าถ้าเป็นกางเกงในลูกค้าจ๋าถ้าเป็นกกนคือถ้าจะดูใหม่สะอาดจริงๆก็คือต้องดูที่เป้านะ
ค่ะ ที่เป้าค่ะ
ดูที่อื่นไม่ได้ค่ะลูกค้าจ๋าดูที่อื่นไม่ต้องดูที่เป้านะคะลูกค้าจ๋า
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะก็เหมือนที่แจ้ง
หนูขออนุญาตได้ไหมอ่ะ
ไม่สุภาพ
ขออนุญาตได้ไหม
ไม่สุภาพขออภัยลูกค้า
อันนี้สีขาว
ค่ะ
กางเกงในสีขาวลูกค้าจ๋ากล้องไม่ต้องแพนใกล้ค่ะนะ
ค่ะ
<laughs> ไม่ต้องแพนใกล้นะคะลูกค้าจ๋าตัวนี้สีขาวค่ะลูกค้าจ๋ายังขาวจั๊วอยู่เลยนะคะลูกค้าจ๋า
ค่ะ ดำอ่ะดำก็ดำสะอาด
ดำสะอาด
ลูกค้าจ๋าเน้นย้ำอีกรอบ 7,000 บาทค่ะลูกค้าจ๋า F ได้เลย F ได้เลยค่ะลูกค้าจ๋าต้นทุนต่อชิ้นค่ะขออนุญาตประมาณการ7
ค่ะ
บาท 8 บาทนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจะเป็น big size เป็นไซส์ใหญ่เป็นเน้นสาวไซส์อวบขึ้นนะคะลูกค้าจะใครที่ตามหาทรงในประมาณนี้ลูกค้าจะแนะนำอุ้ยน่ารักจังอุ้ยมีหู
ได้ไหม น่ารัก
มีหูด้วย
ต้นทุนประมาณ 7-8 บาทน้ำจ๋า
ค่ะ
ขาย3ตัวร้อย
ได้ค่ะ
4ค่ะ
ได้ค่ะ
5จ้า
ได้ค่ะ
5ตัวร้อยยังได้นะลูกค้าจ๋าแต่ว่ามีเปอร์เซ็นต์เสียหายเปื้อนดำชำรุดค่ะเจอบ้าง
ได้ค่ะ
5-15% ตามเกณฑ์ของทางบริษัทบัคนะคะ
ใช่ค่ะหรือว่าใครค่ะลูกค้าจะถ้าเป็นงานแบรนด์นะสามารถเอาไปซักเอาไปทำความสะอาดเอาไปปั่นฆ่าเชื้อค่ะลูกค้าจะอบฆ่าเชื้อนะคะแพ็คถุงขายได้นะคะลูกค้าจ๋านี้เป็นของฟุตนะคะเรื่องแบรนด์คะมาค่ะลูกค้าจ๋าคะมาเลย
เราจะดูแบบยากนิดนึงนะคะสำหรับเรื่องแบรนด์เพราะว่าจำนวนชิ้นเขาค่อนข้างเยอะแต่ว่าอันนี้มีทั้งเป็นลายลูกไม้มีเป็นทั้งขอบและไม่ขอบค่ะลูกค้าจ๋ามีเป็นทั้งกรอบและไม่กรอบ
ใช่ค่ะ คืออะไรคะกอง
ขอบ ขอบค่ะหมายถึงว่าไร้ขอบนะคะน้ำค่ะมีทั้งเป็นไร้ขอบและไม่ไร้ขอบนะคะลูกค้าจ๋าคะมา
ใช่ค่ะอุ้ย ขออนุญาต ลูกค้าจ๋า หนูดันแกะแล้วนะคะนี่อุ้ยคือใหม่มากลูกค้าจ๋า
ป๊า ด รอบที่แล้วเราเจอของอะไรนะ
ดูค่ะ อะไรคะ
แบรนด์เยอะมากแต่ว่าอันนี้เราต้องขออภัยลูกค้าเราจะไปแบบช้าๆนิดนึงนะคะป๊าดแต่ว่าความใหม่ความสะอาดได้เลย
ค่ะ ฟิตมีของฟุตนะคะลูกค้าจ๋านี่ของฟุตนะคะ
พูดจะเยอะๆใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะฟุตจะเยอะๆนิดนึงนะคะนี่พยายามดูนะคะลูกค้าจ๋าแบบถ้ามันผ่านๆตาไงต้องขออภัยด้วยนะคะ
ค่ะอันนี้ก็เป็นฟุตนะคะลูกค้าจ๋าฟุตนะคะ
คือหนูชอบแบบเนี้ยคือหนูเป็นคนที่ไซส์แบบนี้ใช่ไหมคะจะชอบมากถ้าเป็นกางเกงในของเขาคือเขาสามารถเก็บพุงได้ค่ะลูกค้าจ๋าคือเก็บมิดน่ะเก็บหมดเลยนะคะลูกค้าจ๋าแล้วดูแบบว่าไม่โป๊ไม่โป๊ด้วยนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะอันนี้เป็นฟุตแต่ว่าเป็นมือหนึ่งนะคะด้านหลังเขายังไม่เอาออกเลย
โอ้ยเนี่ยค่ะ สวยเลยอันนี้ลูกไม้นี่สวยจัง
อุ้ยลูกค้าจ๋าไล่ขอบไล่ไม่ขอบโอ้
หนูขอได้ไหมคะพี่เอลคะ
น่ารักมากขอบบ้างไม่ขอบบ้างออกแนวเซ็กซี่สไตล์แบบนี้ก็มีมาเรื่องไซส์เน้นย้ำอีกรอบเราขอเป็นอวบๆเนาะลูกค้าจ๋าอวบๆนะคะขอไซส์
ฮาเนตค่ะ
สาวอวบสาวอ้วนนิดหนึ่งนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าแต่ก็ไม่ได้แบบว่าใหญ่จนเกินไปนะหนูว่าประมาณ
ค่ะ
M ก็มีนะคะลูกค้าจ๋า ML นะคะก็มีค่ะมานะคะอุ้ยนี้อันนี้น่ารักมากเก๋ๆมากลูกค้าจ๋าคือเขาจะมีป้ายแทบทุกตัวเลยอะลูกค้าจ๋าแต่อาจจะเป็นแบรนด์ทางบ้านเขาลูกค้าต้องไปดูอีกทีหนึ่งนะคะ
ได้ค่ะลายลูกไม้สไตล์แบบนี้ลูกค้าจ๋าลูกไม้ยั่วๆน้ำจ๋าอู้น่ารักเซ็กซี่มาก
ค่ะ
ไซส์น้ำทั้งนั้นค่ะน้ำค่ะ
ใช่ค่ะ
เนื้อคู่น้ำทั้งนั้นเลย
ใช่ค่ะ
ถ้าซื้อไปใช้เองพี่ว่าคุ้มมาก
คุ้มมากค่ะฮาเนตค่ะ
คุ้มมากค่ะหรือว่าพ่อค้าแม่ค้าท่านไหนที่สนใจอยากได้ต้นทุนที่ soft กว่านี้3ลูกเนาะ
ค่ะ
3กระสอบได้ส่วนลดด้วย 1,000 บาทค่ะลูกค้าจ๋าแล้วก็ลดต้นทุนไปอีกนะคะ
ใช่ค่ะได้เป็นสมาชิกด้วยนะคะลูกค้าจะอาหารเนี่ยจะเยอะๆนิดนึงนะคะลูกค้าจ๋า
คือแม่อยากดูที่เป้าเลยค่ะ
ค่ะสะอาด
คือสะอาดมากเป้าของเขาสะอาดมากอันนี้เราไม่ใช่ว่าหยิบแต่ตัวที่เป้าสะอาดให้ลูกค้าดูนะเดี๋ยวเราโชว์ให้ดูค่ะความสะอาดของเขาหนูสุ่มนะหนูขอสุ่มสักแบบว่าหยุ่มนี้นะตากล้องจ๋าหยุ่มนี้นะเดี๋ยวหนูลื้อให้ดูทีละตัวนะคะลูกค้าค่ะเนี่ยค่ะเป้าของเขานะลูกค้าค่ะจะสะอาดไม่สะอาดดูที่ตรงนี้ค่ะลูกค้าจ๋าถ้าเป็นกกนอุ้ยน้ำ
ค่ะ
คือได้ทุกตัว
ได้หมดเลย
โดนทุกตัวเห็นแล้วปลื้มค่ะน้ำค่ะท่อนในของเราพ่อค้าแม่ค้าท่านไหนที่แบบว่าอยากขายของไม่เหมือนคนอื่นไม่ซ้ำแบบไม่จำเจจ้าลูกค้าจ้า
ค่ะ
7,000 บาทเท่านั้นสำหรับกระสอบนี้ชอบเอฟได้จ้ะลุ้นเองได้ไหม เอาไปลุ้นเองนะลูกค้าค่ะก็ได้เหมือนกันนะคะป๊า
ใช่ค่ะหรือใครชอบกระสอบนี้รับเป็นกระสอบนี้เลยก็ได้ลูกค้าจ๋าแต่ว่าตัวนี้ค่ะอย่างที่แจ้ง3กระสอบค่ะ3กระสอบได้ส่วนลดด้วย
ด ค่ะ
1,000 บาทได้เป็นสมาชิกเลยค่ะลูกค้าจ๋าอุ้ยแต่สวยมากอ่ะ
แต่ว่าไม่
คือชอบจังเลยอ่ะ
พี่ชอบตรงที่ความสะอาดของเขาค่ะน้ำจ้ะ
DKNY ค่ะ จริงค่ะพี่แอลค่ะ
แต่อันไหนที่เป็นแบรนด์รอบที่แล้วเราลื้อแบบนี้แหละ
อุ้ยพี่ แอลนี่ชอบอ่ะ
เราไปเร็วแต่ว่าลื้อจริงๆโอ้ยน้ำค่ะแบรนด์เยอะมาก
เยอะเลย
เยอะมากเราไม่โชว์ให้ลูกค้าดูส่วนมากก็จะเป็นของอะไรนะคะแต่ก็
เป็นฟรุต
อะไรนะคะ
เป็นฟรุตเป็น
เป็นฟู้ด
วาโก้ก็มีค่ะ
วาโก้แล้วก็วิกตอเรียใช่ไหมคะส่วนมากที่เราเจอรอบที่แล้วนะคะจะเป็นแบรนด์ประมาณนี้นะคะแต่ว่าอันนี้ถ้าตั้งอกตั้งใจดูแบรนด์จริงๆก็จะเยอะหน่อยนะ
ฮาเนตใช่ค่ะ
หนูว่าพี่แอลค่ะหนูว่าเรานั่งไหม
พี่ว่าหาคนมาช่วยดีกว่าปะ
นั่ง นั่งนั่งหาแบรนด์ให้ลูกค้าเลยนะคะ
หาคนมาช่วย หาคนมาช่วยดีกว่านะคะลูกค้าจ๋าหาคนมาช่วยเผื่อจะให้ลูกค้าได้ดูแบบนะลูกค้าจ๋าอ่ะเพราะว่าจำนวนชิ้นเขาจะเยอะๆหน่อยเนาะ
ใช่ค่ะป๊าด สวยมาก
ซอยหาแบรนด์ให้แจ็ค4หาโต6โต7 8 9 10 11 12โตนิดนึงนะลูกค้า
<laughs> หาเยอะมาก
ลูกค้าจ๋าอย่ารอช้าค่ะ เราบอกให้พนักงานมาช่วยกันแล้วนะลูกค้าค่ะ กระสอบนี้ใหม่จริง โอ้ยน้ำพี่ไม่อยากซักอะ
ค่ะ
ถ้าเป็นพ่อค้าแม่ค้านะพี่ไม่อยากซักได้ปะพี่ไม่อยากรีดได้ไหมคะน้ำค่ะ พี่อยากขายเลยอะค่ะน้ำค่ะ3 ตัว 100ค่ะน้ำค่ะ 4 ตัว 100ค่ะลูกค้าจ๋าป้ายห้อยป้ายห้อยต่องแต่งมาเลยค่ะลูกค้าจ๋าป้ายห้อยสะอาดมากนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
เป็นท่อนไหน มีเน้นย้ำอีกรอบมีทั้งเซ็กซี่ไม่เซ็กซี่ มีเป็นทั้งผ้ายืดผ้าสิวมีเป็นทั้งไร้ขอบไม่ไร้ขอบค่ะลูกค้าจ๋าอยู่ในนี้นะคะลูกค้าขาขาหมานะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋ามีทั้งแบบคล้ายๆสเตย์ก็มีนะคะลูกค้าจ๋าแบบเก็บถุงก็อาจจะมีปนมาบ้างนะเล็กๆน้อยๆนะคะแต่ส่วนใหญ่ก็จะเน้นเป็น กระชุนชั้นในกางเกงในนะคะลูกค้าจ๋าป้าแต่ว่าสวยอ่ะลูกค้าจ๋าจะมีเอวยืดเอวเสียบ้างนะคะ
ค่ะ
ตามเกณฑ์นะคะ 5-15% นะคะขาดเปื้อนดำมีเจอนะคะฮาเน็ตเยอะมากอ่ะ
ใช่ ค่ะ โอ้ยฟูดเป็นที่นิยมมากค่ะน้ำค่ะ
ฮาเน็ตเยอะมาก อ่ะ
เป็นกกนที่ใส่สบายนะคะน้ำนะคะน้ำ
ค่ะ <laughs> พี่อ๋อจะพูดว่าอะไรคะ
โอ้ยเมื่อย นะคะน้ำค่ะมาจะมาจะเสียอุ้ยดูค่ะ
อุ้ย อุ้ยคือสวยอ่ะ
ฟูดน้ำสี
สวยอ่ะ
ป๊า ด
เอาคล้ายๆกันไหม
น้ำซื้อไปเถอะจ้าน้ำเอาไปเลยจ้าน้ำกระสอบนี้ค่ะ
ค่ะ หนูอยากได้มาก
ราคา 7,000 บาทค่ะลูกค้าจ๋าหยิบไป1ชิ้น2ชิ้นไม่มีแน่นอนนะ ได้ตามรีวิวทุกชิ้นค่ะลูกค้าจ๋าอุ้ยตัวนี้สวยค่ะน้ำค่ะ
อ่ะสีเดียวกันเลยค่ะพี่เอาค่ะ
ลูกโอลูกไม้สไตล์ลูกไม้แบบนี้ก็มีมานะคะ
เนี่ยค่ะลูกค้าอาจจะมีไซส์ M ไซส์ L ติดมาด้วยนะคะ จะไม่ใช่แบบว่า plus size ทั้งหมดนะคะ
ใช่ค่ะ
อู้แต่สวยเอ้ยนี่ฮาเนตอีกแล้ว
แต่ได้หมดค่ะ
ฮาเนตอีกแล้ว
น้ำค่ะดูสีป้าสไตล์น้ำเลย บางตัวจะเป็นคล้ายๆกับเนื้อไหมพรมแต่ว่าไม่ใช่นะคะลูกค้าค่ะอาจจะมีค้าหมาป้าตัวนี้อะไรเอ่ย
อู้ฮาเนตค่ะ
ลูกค่ะ
อันนี้คือแนวสปอร์ตสปอร์ตอุ้ยเท่จังเลย
ได้เนาะ
สปอร์ตมากตัวนี้นะคะ
แต่พี่ชอบสไตล์แบบแนวผ้ายืดค่ะน้ำค่ะ
มือหนึ่งมาเลยเอ็มมาใหม่มาเลยค่ะ
ไม่ได้ฟังกันเลยจ้าน้ำขอบคุณมากค่ะน้ำค่ะ ขอบคุณค่ะน้ำ
คือมันชิ้นเล็กชิ้นน้อยอะต่างคนก็ต่างแบบว่าของตัวเองนะ
ค่ะ
ว่าจะตื่นเต้นกับของตัวเองคือมันสวยค่ะลูกค้าจ๋าสวยเลย
ค่ะตัวนี้ สีดำนะคะ
ฮาเนตค่ะ
ออกแนวเซ็กซี่ sexy lady ลูกค้าจ๋าเน้นย้ำอีกรอบเรื่องไซส์นะ
พุทธค่ะ
เราขอสตาร์ทตั้งแต่ไซส์ M ได้ไหมM L XL ค่ะ ถ้าพ่อค้าแม่ค้าท่านไหนที่ชอบไซส์ประมาณน้ำนะได้เลยกระสอบนี้ค่ะได้เลยจ้าลูกค้าจ๋าได้เลยนะ
ใช่ค่ะ
อย่าขายไม่เหมือนคนอื่นไม่ซ้ำแบบไม่จำเจ
ฟุตค่ะ
หรือขายแบบมือหนึ่งอยู่แล้ว
อ่ะ
เนาะเอาไปขายได้นะ
ใช่ค่ะ
เอาไปหมุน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 ใครบอกว่าสตาร์ทแต่ M น้ำจ้ะอันนี้ก็ S เด้
OS ก็มีมา
อันนี้ก็ S เด้ S ก็มีนะฟูจ้า ฟุตค่ะลูกค้าจ๋าฟุตก็มานะคะ
หนูว่าหมวดนี้คุ้มนะหนูว่ากระสอบนี้คุ้มค่ะลูกค้าจ๋าเพราะว่า
ค่ะ
มีทั้งแบบเป็น big size นะคะลูกค้าจ๋ามีทั้งไซส์
ค่ะ
S ไซส์ M นะคะลูกค้าจ๋ามีมาหมดค่ะแบบนี้
ใช่ค่ะ
อันนี้แบบนี้คือแบบว่ามาเป็นก้อนๆแบบนี้เลยก็มี
ใช่ค่ะเหมือนไม่ใช้งานไม่ผ่านการใช้งานเลยเป็นมือหนึ่งลูกค้าจ๋าดูค่ะ
ใช่ค่ะ ฮาเนตค่ะ
น้ำดูค่ะ
ปาด
คือมันดีมันโดนอ่ะมันได้ค่ะน้ำค่ะ
อ่ะสวัสดีลูกค้าที่ทักทายเข้ามานะคะ
ฮาเนตค่ะ
คุณไข่มุกบอกว่าสวยค่ะ แล้วก็เคยเปิดแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
ขอบพระคุณคุณไข่มุกนะคะสามารถรับเพิ่มได้นะคะคุณพี่ไข่มุกจ๋า
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่ะป้าสวยๆค่ะ
ขอบพระคุณลูกค้าด้วยนะอุ้ยน้ำ คือเอวของเขาแบบเป็นแบบว่าเอ้ยแม่เจ้าเอ้ยไม่มีโอกาสจะเอวยังเสียยังตายเลยค่ะน้ำค่ะคือเอวแบบดีบ้างไม่มั่นใจว่าเป็นแบรนด์ของอะไรค่ะบางตัวเป็นแบรนด์ดีแบรนด์ดังนะลูกค้าจ๋าแบรนด์ดีแบรนด์ดังนะบางตัวเป็นแบรนด์ที่นี่ก็ฟุตอีกแล้วน้ำจ้ะ
อู้นี่ sexy lady
พี่ว่าพี่น่าจะไม่ได้พูดอย่างอื่นแล้วพี่ตอนนี้พี่พูดไม่ทันแล้วเพราะว่าพนักงานหาแบรนด์ค่อนข้างจะเยอะแล้ว
สวยอ่ะ ค่ะ <laughs>
<laughs> พูดเยอะมากนะคะ
ไม่ทันแล้วค่ะฟุตค่ะลูกค้าจ๋าปัดแบรนด์หลากหลายค่ะลูกค้าจ๋าส่วนใหญ่ก็จะเป็นฮาเนตเป็นฟุตนะคะจะค่อนข้างเยอะนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะฟุตจ้า
รูปแบบก็คือไม่ซ้ำกันนะคะลูกค้าจ๋าไม่ซ้ำกันนะคะ
ใช่ค่ะ ไม่ต้องกลัวเหมือนคนอื่นนะคะลูกค้าจ๋าเป็นมือสองค่ะลูกค้าจ๋าใส่ไปเลยน้ำจ๋ามือหนึ่ง
อ่ะจริงค่ะ ฟุตค่ะ
มือหนึ่งมือหนึ่งมือหนึ่ง
ปาด
เป็นแบรนด์ซะด้วยจ้ามือหนึ่งโลห้างหรือเปล่าไม่มั่นใจแต่ว่าเป็นแบรนด์มาซะด้วยค่ะลูกค้าจ๋าไปให้ มือหนึ่งแล้วก็ไปให้จ้าน้ำจ้า
ค่ะอุ้ยพี่เอลอันนี้
มือ เซ็กซี่ค่ะ
ต้องเจอ
อันนี้เป็นงูหลาม
อันนี้ต้องเจอ <laughs> งูหลาม
ลายงูหลาม
งูเหลือม คือแบบอุ้ยสวยอะลูกค้าจ๋าสวยมากนะคะ
ลายงูหลามก็มานะลูกค้าจ๋าลูกค้าว่าอะไรงูหลาม
งูเหลี่ยม
งูเหลี่ยม
งูเหลือม
งูเหลี่ยม
อ่ะ ไปทั่วแล้วค่ะพี่เอลค่ะอ่ะเรือจ๋าสวยๆยั่วๆแบบนี้เลยอุ้ยอันนี้สวยมาก
ค่ะ น่ารักมากดำมาก
คือไม่มีใคร
ดำอ่ะ
ฟังกันเลยนะคะ
ดำแต่ว่าเรียบมากใหม่มากลูกค้าจ๋าใหม่มากอ่ะเดี๋ยวขอโชว์เป้าให้ลูกค้าดูสัก
สวยอะ
4-5 ตัว
Victoria's Secret ค่ะลูกค้าจ๋า
โอ้วิจเรียวิจเรีย
Victoria's Secret
วิจเรียซิเคตค่ะลูกค้าจ๋าอ่ะเป้าโชว์เป้าก่อนนิดหนึ่งนะใหม่ไม่ใหม่ไม่รู้ว่าเรารู้อย่างเดียวเป้าฉันสะอาดค่ะลูกค้าจ๋าสะอาดมากแต่ว่าเหมือนที่แจ้งแต่ว่าบางตัวมีเปอร์เซ็นต์เสียหายนะคะดูค่ะน้ำค่ะป้า
น่ารักอะ ค่ะ
ด ลูกค้าค่ะไม่น่าเชื่อว่าเป็นมือสองจริงหรือเปล่านะเอาจริงๆดูค่ะ สะอาดมากไม่น่าเชื่อเป็นมือสองจริงใช่ไหมคะน้ำจ๋า
ใช่ค่ะพี่แอลค่ะ
ดูค่ะเป้าดูค่ะของจริงเราต้องโชว์ค่ะลูกค้าจ๋าโชว์ให้ดูเลยดูค่ะ สะอาดมากค่ะลูกค้าจ๋าสีขาวเด้อไม่ใช่ว่าหยิบแต่ตัวสวยๆให้ดูป้าดขาวค่ะขาวเนี่ย
โอ้โห
ขาวโพดขาวโพดลูกค้าจ๋าบางตัวก็ขาวขาวขาวจั๊วมาเลย
ทอมมี่ค่ะ
ดูค่ะเป้าจ้าจะสะอาดไม่สะอาดดูค่ะลูกค้าจ๋าขอขาวสักตัวน้ำจ๋า
ค่ะ
น้ำขาวโอ้ยใช้งานมาหรือยังเอ้ยตัวนี้เอ้ยเหมือนไม่ใช้งานมานะคะ
ป๊าดสวยอ่ะ
อ่ะฟุตนี่แล้วจะน้ำจากฟุต
ค่ะ
นะคะฟุตจะเยอะๆนิดนึงนะ
ป๊าดทั้งแบรนด์ค่ะพี่เอ๋ค่ะ ทั้งความใหม่สะอาดเราต้องยกให้เขาเลยสำหรับ
ค่ะ ใช่ค่ะยอมแพ้ไหมคะ
งานหมวดนี้ยอมแพ้ค่ะพี่เอ๋ค่ะ
ยอมแพ้ไหมถามใจจริงๆ
ฟุตค่ะ ตัวนี้ค่ะฟุต
7,000 บาทเท่านั้น
ใช่ค่ะ
ได้แบรนด์เยอะมากฟุตบ้างทอมมี่บ้างแล้วก็อะไรนะคะวิจเรียบ้าง
มิดไนท์ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็อะไรอีกคะวิจเรียฮาเนตฮาเนตแล้วอะไรอีกคะ
ฮาเนต
ช่วยกันนะลูกค้าค่ะไลฟ์นี้เราไลฟ์ประมาณ6คนนะ
ใช่ จริงจริงไลน์นี้ต้อง6คนค่ะลูกค้าจะอุ้ยสวยลูกค้าจ๋าเนี่ยค่ะ
อุ้ยน้ำ
น่ารักอ่ะ
ชอบแบบนี้ปะ
อุ้ยน่ารักใช่
ระบายข้างหน้าด้วยน้ำค่ะ
ฮาเนตค่ะ
เฮอเน็ตเฮอหนึ่งเฮอเน็ตมาหมดค่ะลูกค้าจ๋า อันนี้มาอีกแล้วนะคะลูกค้าจ๋า
อุ้ยเป็นลูกไม้อย่างนี้
อันนี้เขาอีหยังก็คือนี่
อะไรคะ
นี่เขาอีหยังก็คือ
อะไรคะอันนี้ ไม่มั่นใจ
ผ่านค่ะน้ำค่ะ
ค่ะ
ผ่านเลยใช่ค่ะอ่ะ
ผ่านค่ะลูกค้าจ๋า ป๊าดอันนี้เป็นลูกไม้ค่ะลูกค้าจ๋าลูกไม้สวยๆนะคะ
สวยเลยอ่ะแบรนด์จะเยอะๆนิดนึงค่ะลูกค้าจ๋าแต่ว่า
ป๊าด หนูชอบแบบนี้จังเลยอ่ะ
อาจจะเป็นแบรนด์แบบว่าบางตัวนะเราผ่านนะ
ใช่ค่ะ
ได้ข่าวว่าแบรนด์ดังๆอยู่ในนี้พวกเธอผ่านเยอะนะ
นูติก้าค่ะ
<laughs> อันนี้เราเอาแบบว่าเอาแบรนด์เรียบๆนะคะน้ำค่ะแต่ลูกค้าว่าอุ้ยพี่เจออันนี้ก็แบรนด์อันนี้ก็แบรนด์อันนี้ก็แบรนด์เราอาจจะไม่ถนัดเท่าไหร่ขออภัยลูกค้าด้วยนะทีนี้จ้า
ฟุตค่ะ ใช่ค่ะลูกค้าจะป๊าดแบน
บาทนำ
ฮาเนต้ค่ะ
ได้แล้ว
ฮาเนตค่ะ
โอ้ยสำหรับคนที่ชอบแบบว่าสีขาวมือหนึ่ง
ค่ะ
สีขาวมือหนึ่งอุ้ยแต่ว่าเป็นอันนี้แบรนด์ด้วยน้ำจ้า
ฮาเนตฮาเนตไหมคะ
น้ำเป็นก้อนเลย
ฮาเนตทั้งก้อนเลย
ค่าเน็ตมาเป็นมัดๆเลยลูกค้าจ๋านี้มือหนึ่งนะ เป็นมือหนึ่งแล้วก็แบรนด์ด้วยสีขาวอันนี้มือหนึ่งแบรนด์ด้วยมาเป็นก้อนๆเลยค่ะลูกค้าจ๋า
อันนี้ของ Victoria's Secret ค่ะลูกค้าจ๋าตัวนี้ Victoria นะคะ
อุ้ยได้เลยอ่ะ
ตัวนี้นะคะป๊าดสุดคุ้มจริงๆ ลูกค้าจะป้าตัวนี้ป้ายห้อยไหมคะลูกค้าจ๋าสีขาวๆแบบนี้สะอาดแบบนี้เลยป้ายห้อยก็มีมานะคะวิคุ้มอ่ะ
แบรนด์เยอะมากแบรนด์เยอะมากเป็นรวมผ้า
เยอะมาก อุ้ย พี่อันนี้สลาม
พี่เจอสวยกว่านี้เยอะค่ะน้ำค่ะ
สลาม
พี่เจอไซส์น้ำเยอะมาก
สวยเลย ป๊าด
น้ำค่ะใหญ่ๆกว่านี้ก็มีนะ
ค่ะ
คือเราต้องแจ้งว่าคลาสไซส์แต่เน้นคนอวบๆทุกคนต้องมีนะจริงๆน้ำค่ะ
ใช่ค่ะ ฮาเนตค่ะ
ถ้าพ่อค้าแม่ค้าท่านไหนที่สนใจลูกค้าจะลองเปิดใจนะทุกคนต้องมีนะ
ใช่ค่ะ
ใครไม่ใส่ท่อนในนี้ไม่ได้นะบางครั้งเราใส่ท่อนนอกได้ท่อนในไม่ใส่ไม่ได้นะลูกค้าจ๋าเน้นย้ำนะต้องใส่ท่อนในนะลูกค้าค่ะถ้าวันไหนไม่ใส่อารมณ์มันจะเย็นๆนิดนึง
<laughs> นางไม่ค่อยติดเท่าไหร่นะคะอ่ะ
แล้วจะยืนตีตัวยืน
<laughs>
ไร้ขอบจ้าไร้ขอบค่ะลูกค้าจ๋าไร้ขอบน่ารักน่ารักแบบนี้ใส่เหมือนไม่ได้ใส่จ้าบอกได้เลยจ้าลูกค้าจ๋าใส่เหมือนไม่ได้ใส่ก็ไร้ขอบก็มาฟุตฟุตจ้า ลูกค้าจ๋าฟุตนะคะ
สวยมาก
อ่ะฟุตจ้าลูกค้าจ๋า
ฮาเนตค่ะ
อ่ะไปแล้วเหรอไปแล้วเหรอไปแล้วใช่ไหมคะขอบคุณนะคะพนักงานทุกท่านค่ะขอบคุณด้วยนะคะมาช่วยหาแบรนด์ถ้าอย่างนั้นก็4 ทุ่มวันนี้ไม่ได้ไป อ่ะอันนี้ก็แบนนะคะน้ำจ๋าหนุ่มมานิดหนึ่ง
ค่ะ
อันที่เป็นขาวๆนะเน้นย้ำลูกค้าจ๋าที่เป็นสีขาวๆบางครั้งเขาแพ็คมาแบบนี้คือเป็นมือหนึ่งน้ำจ๋า
ไม่ผ่านเลยค่ะเน็ตค่ะ ใช่ค่ะ
เป็นมือหนึ่งนะลูกค้าจ๋าสีขาวๆนะคะเป็นมือหนึ่งนะคะ
ปาดอ่ะสวยค่ะลูกค้าจ๋ามีมาทุกแนวเซ็กซี่ลูกไม้นะคะน่ารักน่ารักนะคะลูกค้าจ๋ามีมาหมดทุกแนว่นะคะ
ใช ค่ะมาหมดเลยก็ว่าได้
ปาดไม่รู้จะโชว์ยังไงคือเยอะมากลูกค้าจ๋าเยอะมากจำนวนตัวค่อนข้างเยอะนะคะลูกค้าจ๋าโชว์ไม่ถูกเลยอันนี้ไลท์ขอบหนูก็มาอุ้ยตัวนี้สวยจังละมุนมาก ตัวนี้สวยมากละมุนมากลูกค้าจ๋าปาด
น้ำค่ะลูกไม้ลูกไม้เต็มตัวค่ะ
ค่ะ
ลูกไม้เต็มตัวไม่รู้จะหยิบตัวไหนให้ดูนี่แหละค่ะเจ้าเรียกค่ะน้ำค่ะรักพี่เสียดายน้องบาท
ค่ะ
7,000 เท่านั้นซื้อ3กระสอบเอาไปเลยส่วนลด 1,000 บาทค่ะลูกค้าจ๋าได้เป็นสมาชิกบัคด้วยได้ส่วนลดด้วยนะคะ
ใช่ค่ะยั่วๆเลิศๆเลยค่ะลูกค้าจ๋าคุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วต้นทุน7 บาท8บาทค่ะลูกค้าจ๋าสำหรับหมวดนี้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะอ่ะ อันนี้เราประมาณกันส่วนที่เหลือยังไงเดี๋ยวให้ลูกค้าลองไปลุ้นกันอีกรอบนะคะ ตัวรายการค่ะลูกค้าจ๋าหมวดนี้เป็นกางเกงในนะคะเน้นเป็น ไซส์ใหญ่นะคะเป็นงาน USA ล็อต SP นะคะเป็นสินค้าของทางบริษัทบัค ราคา 7,000 บาทค่ะน้ำหนัก 45 กิโลจำนวนชิ้นประมาณการนะคะ 800 ถึง 1,000 ชิ้นตกต้นทุนต่อชิ้นประมาณการเขาค่ะ7 บาท 8 บาทค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะสามารถติดต่อเราได้หลายช่องทางเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นทาง LINE Facebook นะคะเว็บไซต์ IG หรือจะเป็นเบอร์โทรหรือจะเข้ามาดูสินค้าที่บริษัทได้นะคะบริษัทเปิดทุกวันค่ะตั้งแต่9โมงเช้าถึง5โมงเย็นนะคะขอติดตามหนึ่งช่องทางคือช่องทาง YouTube ค่ะสำหรับหมวดนี้
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ